อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาน พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สุขโตสุขถาดังให้สุขแก่ท่านสุขนั้นถึงตน สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาไหว้พระ ที่วัดสุวรรณารามราชวรวิหารนะครับ
เมื่อบัดนี้ฟังเสียงยาวยาวฟ้าจรวดแดนลอยบนเพื่อนว่าสั่งการคนบ่เทียงตรงดอกลงได้ เปรียบคือไหมกับไฟสายยาวเอ้ยดาวดวงแผ่นดินกวงต่อกวงเลยสิจอนก็ใส่กัน วันสินับมือเกือนเดือนสิห่างก็ปีสังกะลีสิลืมวัดสิโมนินลืมจอง ของหมู่เฮาเคยเข้ากันมาตั้งแต่ปูพวกพ่อลุงแม่ป้าลืมแล้วบ่คิดเห็นจัวลือดินลืมตีของลาสังคมบ่บินบาทคำอาทานเอาเที่ยวลอเอวมึงเดียวแต่เบิ่มจำเอาเด้อแนวนี้ตัวเอากันลมปิ่นลาวนางสาวเห็นพระเจ้าตีนสินในบันกำสินหรือทำไปแนวหน้าหาทางพอได้เพิ่งเบ้าไปเหิงหากเสียนตอนหายใบเขาดอกสู่คนบ่มีไฟเลยพ้นถึงแก่ความตาย บ่ว่ายิ่งหรือสั่งสิดังเดียวกันนั้นเปรียบคือกันกับผลไม้บ่าฟ้าเอ้ยต้นบักม่วงสุกบ่สุกก็หล่นได้สิลอยต้นหล่น ใส่ดิน และอย่าลืมกินข้าวลิ้นสนุกคนในโลกถือสู่ของพระเจ้าความเอาเพิ่นเล่ามา ถึงเวลานอนนั่นแข็งไม้เจ้าก่อนแน่เด้อ